No. Oh, I know. When the raining, one time. Um, no rain, have the snow. Snow. And sure. อ้อยกับทอสเถียงกันค่ะ เพราะว่าทอสเคยบอกกับอ้อยว่า อ้อยเคยมาบ้านหลังนี้แล้ว อ้อยบอก อืม อ้อยไม่เคยมา แต่พอมาถึงปุ๊บ ใช่เลย เคยมาแล้ว ดูดิบ้านนกสวยอ่ะ ธรรมชาติมาก ชมบรรยากาศรอบนอกหน่อยนะคะ นอกนอก
Carpet cleaner.
วันนี้มาทำความสะอาดค่ะ
Carpet cleaner.
สภาพในบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดินเข้ามาก็จะเห็น โต๊ะทานอาหาร จะเรียกว่าโต๊ะทานอาหารหรือโต๊ะรับแขกดี นี่ค่ะภายในบ้าน สวยไหม บ้านหลังนี้มีสี่ห้องนอนค่ะ นี่ไอชอบมุมแบบเนี้ย ใกล้ๆกับหน้าต่าง แล้วก็ทำเป็นที่นั่งแบบนี้ค่ะ สวยดี เขานิยมกันด้วยนะคะ ในบ้านที่ america ไม่ต้องซื้อโซฟาหรืออะไรตั้ง ว้าว มีสระน้ำใหญ่ อ้อยเคยมาครั้งแรกเหมือนกับว่า อ๋อ ช่วงนั้นเป็นหน้าหนาว เขาอาจจะปิดสระ You you break the something babe นี่เขาก็จะมีการตกแต่งน้ำตกจำลองภายในบ้านค่ะ ให้เพื่อนๆดูหลังคา มุมซ้ายก็น่ารักนะคะ เอาซิงค์เก่าๆอะค่ะ มาตกแต่งภายในบ้าน เดี๋ยววันนี้นะคะ อ้อยก็จะพาทุกคนมาชมบ้านหลังนี้ค่ะ ภายนอกดูเหมือนธรรมดา แต่ภายในตกแต่งไม่ธรรมดานะคะ อ้อยจะบอกว่าบ้านที่ america นะคะ หลายหลังมากที่อ้อยได้เห็น ข้างนอกคือธรรมดาธรรมดา ต้องทำเสียงแบบนี้ค่ะ ลากยาวหน่อย แต่ข้างใน ว้าว ไม่ธรรมดาเลย ดูภายนอกสิคะ เหมือนบ้านไม้ธรรมดา ไม่ใช่สไตล์ log cabin เหมือนที่ผ่านมาที่อ้อยนำเสนอ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในนะคะ ว่าการตกแต่งเป็นอย่างไรบ้างค่ะ อันนี้ซิงค์เป็นรุ่นโบราณนะคะ เป็นเหล็กค่ะ จากห้องนอนห้องนี้นะคะ เดินผ่านห้องน้ำ แล้วเราก็จะเจอห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมดสี่ห้องนอนค่ะ สามารถต้อนรับลูกค้าได้ทั้งหมดสิบคนนะคะ พื้นที่ตรงด้านหน้าเนี่ยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นมันจะเป็นพื้นที่ที่ต่อเติมมาจากตัวบ้านค่ะ อันนี้ก็คือประตูอันเก่านะคะ ประตูหลังบ้าน แล้วส่วนด้านขวามือ อันนั้นก็คือเป็นส่วนของหน้าต่างค่ะ ทางเจ้าของบ้านก็ทำการรื้อถอนประตูนะคะ เพื่อที่จะสร้างเป็นพื้นที่นั่งเล่นตรงส่วนนี้ค่ะ พอเปิดประตูออกมา ว้าว ได้รับลมเย็นๆเลยค่ะ เป็นพื้นที่ธรรมชาติมาก ก็มีสระว่ายน้ำนะคะ ขนาดใหญ่ ให้กับผู้ที่มาพักอาศัยนะคะ ในช่วงจังหวะต่างอากาศเนี่ยค่ะ ได้มาว่ายน้ำตรงนี้ แล้วก็ข้างๆบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนป่าค่ะ แล้วก็ยังมีเตาเอาไว้ปิ้งย่างนะคะ ปิกนิก แล้วก็มีhot tub ตรงด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อมมากเลยสำหรับส่วนตัวอ้อยนะคะ มุมห้องครัวคือมุมที่สุดโปรดที่สุดเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ และบ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบให้สามารถเดินได้ทั้งรอบหลังค่ะ เข้าถึงกัน เดี๋ยวอ้อยจะแพนให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ขวามือก็จะเป็นทางเดินที่มาจากตรงห้องสกายไลน์นะคะ และพอแพนผ่านห้องครัว ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินอีกค่ะ ซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำค่ะ ส่วนทางนี้ถ้าเดินตรงเข้ามานะคะ ก็จะเจอสองห้องนอนค่ะ อ้อยพาเดินเลยนะคะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ ไม่ได้เปิดไฟ พอเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บ เราก็จะเจอโต๊ะทางด้านขวามือที่เราเดินเข้ามาครั้งแรกเลยนะคะ เห็นไหมคะ พอทางซ้ายก็เจอทางเดินอีกทางหนึ่ง ซึ่งมาทะลุห้องครัวค่ะ นี่แหละค่ะ คือบ้านสไตล์ของคนอเมริกันนะคะ เขาจะออกแบบให้เดินทะลุถึงกันได้ทุกที่เลยค่ะ ราคานะคะต่อคืน สองร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ สำหรับบ้านพักตากอากาศหลังนี้นะคะ จุได้ สิบ คนเลยค่ะ แล้วก็สามารถพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่บาวเคาน์ตี้ค่ะ โอเคค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคนที่ สนใจเกี่ยวกับบ้านพักตากอากาศ หรือบ้านสไตล์ log cabin นะคะ หรือบ้านสไตล์อเมริกันค่ะ อ้อยจะนำเสนอเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย